สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดียามแลงของวันที่ 27 หลังจากเฮาหดนะครับหดผักไปแล้วนะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิทำการเก็บผักชีเอาไปแกงอ่อมใส่เนื้อนะครับมาเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้องามๆเลย มาเบิ่งเด้อ ตากล้องผมมาจากลพบุรีเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อู้งามดีพี่น้อง เอาหลายบ่ไอ้
อ่า
โอ้เอาหลายนะครับ เอาเยอะๆนะครับ คอยไปล้าง เก็บคือคนขี้ขลาดนะครับ งามดี งามให้ก็ ผักชีอยู่ราศีสไลด์เพิ่นเด้นี่พี่น้อง ราศีสไลด์ก็งามจังซี่ละ แต่ตัวนี้งามกว่านะครับ บอกเด้อหาบ่คุยนะครับ ถอนเอาถอนเอาเลยเด้ ของมันงามเนาะปลอดสารพิษพร้อม เอาอีกบ่อย
พอแล้ว
พอแล้วเดี๋ยวจะไปเอาต้นนั้นก่อน
ออกซีได้ อ่า
เย็นๆตากล้องเฮา อยากจะ น้องเก็บหน่อยนะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็เป็น ผักคือกันนะครับพี่น้อง ไปซื้อเขานี่บอก20 บาทพอแล้วจังสี่พ่อ20 บาทบ่ได้สองอย่างได้บาทนี่ได้อย่างเดียวเด้ แม่นบ่ไอ้
แม่น
ปลูกกินเองลงทุนถุงละ 15 บาท
โอ้ยแม่มือข่อย เดี๋ ยวแม่มือข่อยบ่ได้
ฮะ
ไหมมือไหมมือ
โอ้ยเบิ่งนี่ล่ะพี่น้องใหม่มือแหละว่า
อ่ะ อ่ะ
นี่ครับไอ้ผมว่าใหม่มือนี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยเบิ่งตากล้องผมนะครับ
อืมสุดยอดว่ะ
บรรยากาศเบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง งามๆเด้อพี่น้องเด้อ เอ้านะครับมื้อนี้ก็ขออนุญาตนะครับ จบคลิปบรรยากาศการเก็บผักไปเฮ็ดแกงอ่อมใบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่เด้อพี่น้องบ้านเฮาซอยเป็นกำลังใจให้แน่ก็แล้วกันครับสวัสดีครับ
เออ จึบ